โอ้โห ดูนี่สิครับ สับปะรดสีครับผม โดนน้ำฝนโดน แดดหน่อยดูสิ สีสันสวยงามมากครับผม ดอกสับปะรดสีครับ แขวนไว้ในขอนไม้นี่ เกสรสีม่วง วันนี้แดดร้อนมากครับผม อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับผม ขณะนี้เวลา แปดโมง ครึ่งแล้วครับผม ดูสิ แดดกำลังจ้าเลยครับผม ปกติตรงนี้จะเป็นร่มนะครับ แต่ว่า เมื่อวานได้ตัดต้น กิ่งไงเนี่ย ตะขบ ตัดต้นตะขบออก ตัดแต่กิ่งนะครับผม ก็เลย แดดเลยส่องจ้าเลยครับผม เดี๋ยวจะ ไปยืนตรงร่มหน่อยครับผม รกมากเลยครับช่วงนี้ หน้าฝนก็เป็นอย่างนี้ครับผม เหตุที่ตัดต้นตะขบ กิ่งต้นตะขบออกเพราะ ต้นไม้บางชนิดเขา เอนหาแสงแดดครับผม แสงแดดไม่พอ เขาก็เลยพยายามเอนออกหาแสงแดด ขนาดต้นน้อยนาดูดิ ต้นน้อยนานี่ใบสวยมากครับ เขาอยู่ในร่ม ไม่โดนแสงเลย แล้วก็ไม่ติดลูกด้วยครับผม น้อยนาอีกต้นหนึ่งครับ นี่เขาเอนไว้นู่น เขาก็พยายามเอนไปหาแสงแดด มีลูกติดอยู่นะนี่ แต่แสงก็ไม่พอ มีรถวิ่งผ่าน ก็เลยจำเป็นต้องตัดออกครับผม ให้โล่ง ก็จะบัง ต้นนี้ด้วยครับผมต้นส้มโอ แสงก็จะบังหมดเลยช่วงเช้า ต้องการให้ต้นไม้บางชนิดเขาโดนแสงแดดด้วยครับผม อย่างต้นชวนชมนี้เขาก็ชอบแดดมาก ก็ อีกสักพักเขาก็จะแตกกิ่งแตกยอดใหม่ครับผม กะว่าหน้า หน้าร้อนปีหน้า หน้าหนาวนี่ครับไม่กี่เดือนก็แตกยอดไวครับต้นตะขบ ดูสิเขาเอ็นมาจน ต้นนี้ก็เอ็นตามไปด้วย ต้นหมากลิ้น ต้นเพกา นี่ ต้องหาหลักมาผูกดึงไว้ครับ เอ็นมาก ออกดอกแล้วครับผมเนี่ย การดอก เริ่มติดดอกแล้ว ต้นเพกา <coughs> ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็อยู่ที่สวนครับผม ก็ เมื่อวานตัดต้นตะขบออกครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเมื่อวาน เมื่อเช้าก็มาตัด หญ้านิดหนึ่ง ยุงเยอะ ต้องตัดหญ้าออกบ้างครับ อันนี้ต้นมะรุม ตัดยอดออกแล้วครับผมเขาจะยืดสูงมาก เพราะต้นตะขบเขาจะคลุมมานี่หมดเลย ต้นตะขบเขาจะคลุม หมด ก็เลยต้องตัดยอดออก ยังไม่ได้เก็บทิ้งเลยครับก็เก็บกองกองไว้แถวนี้แหละครับเป็นปุ๋ยต่อไปครับ ใบเขาเป็นปุ๋ยดีมากครับใบอ่อนนี่ยอดเขา จิ้มน้ำพริกอร่อยมากครับเนี่ยไปลวกจิ้มน้ำพริก ยอดอ่อนดีจังเลย เดี๋ยวต้องมาเก็บหน่อย ทิ้งไว้ก่อนครับผม นี่ต้นมะนาวต้นนี้ก็ ต้องการแสง ใบก็หงิกครับ เด็ดออกบ้าง ดูไหนหนาต้นนี้ครับผม ติดลูกดกมากเลย ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็ อัปเดตในสวนครับผม เมื่อวานตัดต้นตะขบออก ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผม เพื่อที่จะให้แสงแดดเขา ส่องถึงทั่วครับ โอ้วันนี้แดดร้อนมากเลยครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ เดี๋ยวแดดร้อน เดี๋ยวฝนตก อากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม ต้นผักหวานนี่แมลงกินนะครับเนี่ย ต้นผักหวาน รอดอยู่ต้นเดียวครับผม อยู่ข้างต้นตะขบ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ไปดูต้นสับปะรดสีอีกทีหนึ่ง สวยงาม ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม และติดตามหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ขอบคุณมากครับ